สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเมื่อวานเราก็ค้างคากันอีกแล้วนะครับเมื่อวานไม่ได้บอกไปนะครับก็คือไอตอนท้ายคลิปนะครับไอหน้าสุดท้ายบอกได้เลยว่านะครับสำหรับใครที่ไปหาอ่านภาษาไทยก่อนนะครับจะพลาดหน้าสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับจากที่พี่อ่านอ่านมานะฉบับแปลไทยในแต่ละตอนบางทีเขาจะทำหน้าหล่นหายนะครับก็เข้าใจว่าเว็บก๊อปก๊อปต่อกันมาก็อาจจะ save หน้าไม่หมดทำให้หน้าภาษาไทยบางหน้าหายไปนะครับเพราะงั้นพี่ก็เลยแปลให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้าที่มันตกหล่นหายไปจะได้เนื้อหาครบถ้วนแต่ถ้ายังไงก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมของเรานะครับอ๋อลืมอีกเรื่องนะครับในตอนนี้เปลี่ยนจากคำว่าพันธมิตรมืดเป็นสมาคมทมิฬนะครับโอเคครับณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าทางช่องเราเคยใช้ภาษาไทยของเพจบาทเดียวนะครับและตอนนี้ยังคงใช้คำแปลของเพจบาทเดียวอยู่นะครับซึ่งใครที่ค้างนะครับอยากอ่านตอนล่าสุดทันจีนนะครับส่วนภาพนี้ก็คือช่องทางการ donate ให้เพจบาทเดียวนะครับสามารถไปติดต่อเพจบาทเดียวที่ใต้ description นี้ได้เลยนะครับใคร donate เกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับติดต่อส่งสลิปได้ที่เพจบาทเดียวนะครับเพื่อเข้ากลุ่มกาแฟและอ่านตอนล่าสุดทันจีนก่อนใครได้เลยนะครับณป้อมปราการทะเลทรายเซียวลี่ยังไม่ออกมาอีกเลยอย่ามัวแต่หลบอยู่หลังกำแพงไปหน่อยเลยยอมแพ้เราซะพวกเราจะไว้ชีวิตเจ้าหุบปากไปซะท่านเสี่ยวลี่ไม่ใช่คนขี้ขลาดอย่างที่เจ้าพูดหรอกนะพูดจาได้ดีนี่พวกของฮันเฟิงมีแต่พวกเขาหอหรือยังไงกันนะเสี่ยวลี่พี่ของแกเสี่ยวตงทำลายแผนของพวกเราซะย่อยยับตลอดเวลาท่านฮันเฟิงโกรธเกรี้ยวอย่างมากวันนี้แหละต้องมีพี่น้องแกตายสักคนให้ได้มันสมควรแล้วกับการกระทำของฮันเฟิงที่บังอาจมาฆ่าน้องสามของข้าข้าที่เป็นพี่ชายเขาไม่ยอมให้น้องตายเปล่าหรอกนะเรื่องนี้ต้องจบไม่สวยอยู่แล้วจงตายดับสิ้นซะเถอะพวกแกถ้าพี่เสี่ยวลี่กล่าวเช่นนี้พวกเราก็พร้อมที่จะสู้ไปกับท่านอย่าหวังเลยที่พวกแกทั้งหมดจะสู้กับกองกำลังของพวกข้าได้ตายซะเถอะเพื่อชดใช้แก่น้องสามข้าจะให้พวกเจ้าได้รับกรรมทั้งหมด มันเคลื่อนไหวได้เร็วอย่าประมาทเชียวล่ะมาถึงระดับกษัตริย์แล้วหรือเนี่ยรวดเร็วยิ่งนักมาช่วยกันฆ่ามันเถอะจงตายซะเถอะระดับกษัตริย์ทั้งสองคนเล่นลุมฆ่าแบบนี้เลยเหรอดีเสี่ยวลี่ผู้นี้ไม่เคยเกรงกลัวใครอยู่แล้วนะนี่มันมรยุทธ์ต่อสู้มันมีด้วยหรือเนี่ยเป็นไปไม่ได้ระดับพลังขนาดนี้สามารถต่อกรกับระดับกษัตริย์ถึงสองคนได้เลยหรือเนี่ยพวกแกสองคนคิดจะมาเสียใจทีหลังไม่ทันแล้วจงตายเพื่อชดใช้กรรมแกเสี่ยวเยี่ยนน้องของข้าเถอะสองคนฮะแกประมาทอีกแล้วสินะพวกข้าไม่ได้มาสองคนซะหน่อยอะไรนะอ้าวหัวหน้าเล่นโจมตีข้างหลังเลยพวกแกเล่นสกปรกชัดๆพวกแกมันก็เหมือนหัวหน้าแกนั่นแหละพี่ใหญ่แค่นี้ข้าขอฝากท่านชำระด้วยเถอะควรค้างเข้าไปตอนนี้แกก้มหัวให้พวกเราสมาคมทมิฬแล้วนะพวกข้าจะขอชดใช้ กับการกระทำเมื่อตอนนั้นหน่อยเถอะข้าจะสับเจ้าให้เป็นชิ้นๆดังปากเลยโอ้ยผู้ใดกันทำเช่นนี้ท่านพี่ข้าขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านต้องเป็นห่วงข้าเสี่ยวเยี่ยนมันยังไม่ตายอีกหรือเนี่ยช่างมันไปเลยข้าจะทำให้แกตายอีกรอบแล้วกันหากพวกเราเด็ดหัวแกไปได้ท่านฮันเฟิงคงตบรางวัลให้พวกเราอย่างงามแน่น้องสามระวังตัวด้วยพวกแกบังอาจมาทำร้ายพี่ของข้าข้าจะไม่ยกโทษให้พวกแกเด็ดขาด อ้าไฟของมันแตกต่างกว่าเดิมอีกฮะ นะนี่มันอะไรกันแค่ทีเดียวก็เผาพวกของเราได้เกือบหมดเลยหรือเนี่ยจริงสิมันฟื้นมาจากความตายนี่นาตอนนี้มันก็ต้องเป็น หลบไปค้อนดาบตก จือเยี่ยนี่เจ้าเองหรอกหรือเนี่ยหุนหันพลันแล่นเล่นเอาซะข้าตกใจแทบตาย อย่าคิดว่าเจ้าจะบินคนเดียวได้และพวกข้าจะตามไม่ทันนะเพิ่งฟื้นขึ้นมาแท้ๆแต่กลับรุดหน้ามาก่อนพวกข้าแบบนี้ไม่ให้เกียรติกันบ้างเลยหรือไงกันเสี่ยวเยี่ยนเจ้าดูระเบิดควันที่ข้าขว้างใส่พวกมันสิเห็นผลทันตาทำให้พวกมันชะงักได้เลยล่ะพวกแกทั้งหมดจงกลับไปซะพี่ชายของเสี่ยวเยี่ยนตอนนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันเจียหนานแล้วล่ะนะพวกแกจงเอาคำพูดของข้าไปให้ฮันเฟิงฟังซะเสี่ยวเยี่ยนศัตรูเก่าของแกกลับมาแล้วสักวันข้าจะกลับไปแก้แค้นเจ้าดีใจจริงๆที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่น้องสามพี่ใหญ่พวกเราบาดเจ็บหนักมากจากตอนนั้นข้านี่มันช่างไร้ประโยชน์เสียจริงๆถึงแม้ว่าพลังของข้าจะไปอยู่ระดับกษัตริย์แล้วก็ตามนี่ท่านไปอยู่ในระดับกษัตริย์ภายในระยะเวลาอันสั้นนิดเดียวเช่นนี้ได้ยังไงกันมีไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำเช่นนี้ได้นะครับโหข้าลืมบอกว่าข้าได้เจอของบางอย่างที่ช่วยให้พลังของข้าเพิ่มทวีคูณขึ้นมาน่ะสิสัญลักษณ์พลังนี่มันพลังตายที่ยืมคืนมันจะช่วยเพิ่มระดับได้ก็จริงแต่ว่าอีกสองปีให้หลังมันจะทำให้ท่านตายได้ท่านพี่ทำไมพี่ถึงได้สะเพร่าเช่นนี้กันครับเพราะว่าการตายที่ผ่านมาในปีนั้นของเจ้านั้นทำให้ข้าเสียใจอย่างมากที่ตัวเองไร้พลังตอนนั้นข้าคิดว่าข้ามันอ่อนแอไร้พลังข้าอยากได้พลังมากกว่านี้ตอนนั้นข้าเกลียดตัวเองมากที่ไม่มีแม้แต่ปัญญาที่ไหนจะไปต่อกรกับพวกมันได้ข้าได้เสี่ยงเข้าไปสู้กับฮันเฟิงศัตรูของเจ้าและนั่นก็ทำให้ข้าได้รับบาดเจ็บอย่างหนักมันช่างน่าสมเพชเสียจริงๆแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกให้ข้าได้บังเอิญมาพบกับซ่อขุบเขาที่ข้าได้พลัดตกลงมานั่นเองและมันก็ได้มอบยาเทพสวรรค์และคัมภีร์ประทับตายืมคืนความตายให้แก่ข้าน้องสามข้าไม่เสียใจแม้แต่น้อยที่ฝึกตาประทับนี้เพียงแค่เจ้ามายืนอยู่ตรงหน้าข้าข้าก็ดีใจยิ่งนักไม่ข้าจะไม่ยอมให้ท่านพี่ตายเด็ดขาดข้าจะหาหนทางรักษาท่านโปรดเชื่อข้า เสี่ยวเยี่ยนมันยังมีชีวิตอยู่อีกหรือเนี่ยเปลวเพลิงใจดับสูญตอนนั้นไม่ได้ฆ่ามันไปแล้วงั้นเหรอโถ่ยแต่ก็ดีในเมื่อมันปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งเราก็จะฆ่ามันเองมันก็เปรียบได้ดั่งแมลงสาบที่เหมือนตายแต่ก็ไม่ตายนั่นแหละเสี่ยวเยี่ยนนี่มันชั่วช้าเสียจริงๆรวมถึงตระกูลของมันด้วยตอนนั้นพวกเราไม่น่าปล่อยให้พี่มันรอดชีวิตไปได้เลยให้ตายเถอะตระกูลเสี่ยวนี่ชอบแส่หาเรื่องจริงๆเลยนะแย่แล้วครับเสี่ยวเยี่ยนกับพวกพ้องตอนนี้มันบุกมาที่พวกเราแล้วเจ้าแน่ใจแล้วงั้นหรือหรือไม่ใช่ว่าเจ้าตกใจจนเห็นภาพหลอนของมันนะจริงๆนะครับเสี่ยวเยี่ยนไม่ได้มาเพียงคนเดียวแต่ตอนนี้มันพากองทัพของมันมาด้วยว่าไงนะก็ดีนี่รอยแผลตามร่างกายนี้มันเจ็บปวดกว่าเดิมก็เพราะว่ามันปรากฏตัวขึ้นมาหากข้าได้ฆ่ามันทิ้งบางทีรอยแผลนี้อาจจะทุเลาลงก็เป็นได้ ฮันเฟิงข้ามาแล้ววันนี้พวกข้าจะขอแก้แค้นให้พวกของเมื่อคราวนั้น ปากดีอย่างนี้ไม่ผิดแน่เจ้าคือเสี่ยวเยี่ยนตัวจริงช่างหนังเหนียวจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ยขอโทษละกันที่ข้าไม่ตายจนเจ้าต้องผิดหวังถึงขนาดนี้ข้าต้องขอบใจเจ้าที่ช่วยข้าได้ครอบครองพลังของมันเปลวเพลิงใจดับสูญงั้นเหรอพลังของมันช่างรุนแรงอย่างมากอยากลองลิ้มรสดูหน่อยไหมล่ะนี่นี่ประโยคนั้นข้าควรจะพูดมากกว่ามั้ง มันดีจริงๆที่เจ้าได้ครอบครองเพลิงใจดับสูญไปก่อนข้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเจ้ามีชีวิตอยู่ยังไงล่ะเจ้าเป็นคนเดียวเท่านั้นที่มีชีวิตอยู่เพื่อต่อกรกับข้าได้เปลวเพลิงที่ต่างชนิดการต่อสู้ของศิษย์อาจารย์เดียวกันแบบนี้ข้าละดีใจยิ่งนักอะไรนะฮันเฟิงกับเสี่ยวเยี่ยนมีอาจารย์คนเดียวกันงั้นเหรอเนี่ยอาจารย์ของพวกเขาเป็นใครกันถึงได้สอนการปรุงยาต่างๆได้แตกฉานเช่นนี้หุบปากของเจ้าซะเจ้าไม่สมควรเรียกเขาว่าอาจารย์ด้วยซ้ำเจ้ามันศิษย์เนรคุณฮ่าฮ่าอยากจะฆ่าข้าให้ตายมากเลยสินะพวกสถาบันเจียนหนานนี่เป็นพวกหมกมุ่นแต่การฆ่าฟันหรือไงกันถึงได้มัวแต่เพ่งเล็งแต่พวกข้าแบบนี้พวกเจ้านี่ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวเลยจริงๆฮันเฟิงวันนี้พวกข้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอีกต่อไปพวกข้าจะขอล้างแค้นให้แก่พวกพ้องที่ตายไปเพราะว่าฝีมือของเจ้าเจ้าว่าอะไรนะไม่ค่อยจะได้ยินเลยลมอะไรเข้าหูข้าแว่วๆก็ไม่รู้สิสถาบันเจียนหนานจะถอนรากถอนโคนสมาคมทมิฬให้สิ้นวันนี้แหละ ฮ่าฮ่าพวกเจ้าได้ยินกันหรือเปล่าพวกอาวุโสของเจียนหนานนี่ช่างน่าขันจริงๆเลยว่าไหมสรรเสริญพวกมันหน่อยสิพวกเราพวกมันอุตส่าห์ฝันกลางวันซะหน้าขำแบบนี้เชียวนะเวรเอ้ยเจ้าหมอนั่นมันช่างน่าฆ่าให้ตายคามือจริงๆพวกเจ้าทุกคนจงทำลายความอัปยศเมื่อคราวนั้นจงสูบเลือดของพวกมันมาให้พวกของผู้วายชนกันเถอะโอ้ได้เวลาแก้แค้นแล้ว
ฮัชชามาให้ข้าลองพลังหน่อยสิ คอนดากอน
พวกเจ้าทุกคนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปเจ้าเงินเจ้าทองและข้าจะจัดการพวกมันเองอย่าลืมสิว่าข้าคือศัตรูของเจ้าเหมือนกันพลังของข้าตอนนี้พัฒนามากขึ้นกว่าเก่าแล้ว นี่มันไม่ใช่เปลวเพลิงที่แท้จริงของเปลวเพลิงใจดับสูญนี่เปลวเพลิงสีฟ้าคือเพลิงบัวไฟสีเขียวนี่คือจิตวิญญาณของมันสินะเปลวไฟแบบนี้คือจุดสิ้นสุดของเพลิงที่แท้จริงรู้ดีแบบนี้แสดงว่าเจ้าศึกษามันมาอย่างดีเหมือนกันนี่เพลิงทั้งสองนี้คือข้อแตกต่างการจะทำให้มันแข็งแกร่งได้คือการรวบรวมพลังของมันเข้าไปฮ่าฮ่าคงเป็นวิธีของอาจารย์สินะยังไงซะข้านี่แหละคือผู้ใช้เปลวไฟที่แท้จริงที่เก่งที่สุดในทวีปนี้อย่าลี่อ่านมาดูถูกอาจารย์ของข้าอาจารย์คือคนที่สั่งสอนคนด้วยจิตใจที่ดีแต่เจ้าคือผู้ที่จิตใจโสมมยิ่งกว่าสัตว์เสียอีกเขาปิดกั้นข้าเองเขาบังคับให้ข้าทำแบบนั้นเองตอนนี้ข้าคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ข้าจะให้เจ้าดูความทรงจำของเขาที่ถ่ายทอดให้ข้า ข้าจะให้ดูทุกการกระทำที่เขาทำต่อเจ้า เพลิงแปรรูปอาเอามันออกไปให้พ้นข้า ข้าอยากจะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเขา ข้าจำเป็นต้องฆ่ามัน ข้าก็จะฆ่าเจ้าที่มีเปลวเพลิงที่แตกต่างเหมือนกันให้ดู เป็นไปไม่ได้ ฮันเฟิงเลื่อนระดับเข้าไปสู่พลังของจักรพรรดิแล้วเหรือเนี่ย เสี่ยวเลี่ยนอย่าฝืนเลยให้ข้าจัดการกับฮันเฟิงต่อเถอะ ไม่ ครั้งนี้ข้าจะไม่ขอยืมมือใครเด็ดขาด เปลวเพลิงที่แตกต่างแบบนี้ การเผาไหม้ที่รุนแรงเช่นนี้ เจ้าอย่าคิดว่าจะต่อกรได้ง่ายๆเชียว มหาคลื่นเปลวเพลิงถล่มนภา มืออสูรวิโรธ ไม่เลวนี่ถึงเจ้าจะมีพลังเปลวเพลิงถึงสามชนิดที่แตกต่างกัน และการที่เจ้าเลื่อนมาสู่ระดับกษัตริย์ได้แบบนี้ ถือว่าทำได้ดี แต่ยังไงซะพลังของข้าตอนนี้ก้าวมาสู่พลังระดับจักรพรรดิแล้ว ช่องว่างของเจ้ากับข้าตอนนี้มันต่างชั้นกันเกินไป ข้าไม่มีทางตายง่ายๆแบบนั้นหรอก เจ้าไม่มีวันจะฆ่าข้าได้ ผิดไปแล้วเจ้าน่ะตายไปแล้ว ตายตั้งแต่เข้ามาที่ของข้าแล้ว สัตว์อสูรเวททะเลข้าง
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
อยากจะบอกว่าผิดไปแล้วเจ้าน่ะค้างตั้งแต่เข้ามาดูช่องนี้แล้ว เพราะว่ายังไงมันก็ค้างอยู่ดีนะครับ โอเคครับ ไว้ยังไงเรามาต่อกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ กับสัประยุทธ์ทะลุฮาเลมนะครับ เรื่องราวของเสี่ยวเยี่ยนแล้วก็ฮันเฟิงที่ต่อสู้กันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ถ้ายังไงก็ไว้มารอติดตามกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ